สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะแม่แม่ช่วงนี้ก็คือระยะเวลาเนาะแม่แม่ประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ เรา on tour เข้าในหมู่บ้านแรกนะคะ ในช่วงเย็นนะคะแม่แม่มาลุ้นด้วยกันกับคำหมื่นว่าจะเป็นยังไงนะคะ ช่วงเย็นนะคะ ช่วงเช้าเราไม่หมานนะคะแม่แม่เงียบเหงานะคะ อะไร ก็มีคุณน้านะคะ เอาแตงกวาให้ทานนะคะ ต่อไปนี้นะคะแม่แม่เราจะบอกเลยนะคะ ว่าเราจะงดแตงโมนะคะ เราก็บอกขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าน้องช้างของเราเคยมีอาการปวดท้อง เราจะงดแตงโม แล้วก็ทำความสะอาดผลไม้ทุกอย่างนะคะ อืมค่ะ คุณน้าบอกว่าแตงกวาทานได้ไหม เราบอกว่าทานได้นะคะแม่แม่คือคุณน้าไปล้างมาแล้วนะคะ อืมนะคะ ช่วงเย็นนะคะแม่แม่หมู่บ้านแรกนะคะ ภาวนาขอให้หมานหมานขอให้โชคหมานขอให้ปังปังนะคะแม่แม่ ทั้งพี่ควานบุญชูแม่ควานอ้อยน้องไผ่แล้วก็เจ๊อ้วนของเรานะคะ นะคะ เจอร้านค้า คุณน้าผู้ใจดีนะคะ มีน้องตัวเล็กนะคะ อยากทำบุญกับคำหมื่นขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่นะคะ มีให้พริกเขียวแล้วก็แตงกวานะคะ ป้อนได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มีคนรักและเอ็นดูเจ๊อ้วนของเราช่วงเย็นนะคะแม่แม่ ช่วงเช้ายังไงก็ต้องขอโทษขออภัยแม่ๆด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้กับทุกท่านได้รับชม เราไม่หมานแล้วก็เงียบเหงานะคะ เราไม่อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รับชมช่วงนั้นนะคะ อืม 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 ค่ะขอบคุณนะคะ สี่สิบสามปีจ้า นี่ค่ะ <laughs> คุณน้านะคะ ตามมานะคะ ทั้งอ้อยทั้งกล้วยมาให้เจ๊อ้วนนะคะแม่แม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เด็กๆบอกว่าไม่กลัวพี่หมื่นเลย ดูนะ อืมนะคะ เจ๊อ้วนของเราก็มีหน้าที่ทำงานเดินออนทัวร์ในหมู่บ้านอย่างนี้นะคะแม่แม่ไม่ได้ทำงานหนักนะคะเดินสายถ้าเกิดว่ามีผู้คนรักและเมตตาก็จะเดินสายกินอย่างเดียวนะคะ สำหรับ พ่อควานแม่ควานของเราก็จะเป็นหน้าที่ปั่นจักรยานขายวัตถุมงคลนะคะแม่แม่ บรรยากาศช่วงเย็นของเราก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะคะ อืม ตรงนี้เป็นถั่วฝักยาวนะคะ <laughs> นี่นะจ๊ะเจอคุณน้าผู้ใจดีอีกแล้วนะคะ ที่เมตตาเจ๊อ้วนของเรานะคะมีข้าวเหนียวกับถั่วฝักยาวนะคะ อืมเจ๊อ้วนบอกดีใจมากเลยที่เจอผู้คนที่รักและเมตตานะคะแม่แม่ <laughs> คำหมื่นของเรากินคำใหญ่นะคะคำเล็กๆไม่พอนะคะมีคะแนนมีพริกเขียวด้วยนะคะ <sighs> ขอบคุณคุณน้านะคะขอบคุณค่ะ นะคะ อืม นี่นะคะเจ๊อ้วนของเราได้พริกเขียวแล้วก็ เก่งมากนะคะแม่แม่ออดอ้อนนะคะให้คุณน้าสัมผัสจับได้นะคะ วันนี้บริการของเราก็ยังอยู่ครบนะคะแม่แม่มีน้องไผ่พี่ควานบุญชูแม่ควานอ้อยนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงทำนาเนาะแม่แม่เขาก็ไม่ค่อยมีคะแนนนะคะ ถึงจะไม่มีคะแนนแต่ก็ยังมีข้าวมีกล้วยให้กับคำหมื่นกินแค่นี้เราเองก็ดีใจแล้วนะคะ โอ้เสียงผายลมให้แม่แม่ได้ยินอีกคำหมื่น อืม โอ้ผักกะหล่ำหัวใหญ่ๆเลยนะคะ อืม อืมนะคะยืนกินแล้วก็มียืนบริการ ให้สัมผัสและถ่ายรูปได้นะคะ อืมนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ เจ๊อ้วนบอกมีอีกไหมนะคะ
ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
ย่าย่านี่ของใคร
นี่เอาใส่งวงช้างเลย อืม อืม
มาเลยคุณพ่อมามา
ให้คุณพ่อทำบุญกับพญาช้างนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะ
สุขภาพแข็งแรงเด้อบุญสูงเก็บ
<laughs>
เก็บ เก็บมาเก็บ อันนั้นบุตาเร็วเก็บ
นี่นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม อยู่ดีมีแห้งนะคุณตาเด้อสุขภาพแข็งแรง
ช่วงฤดูหน้าฝนนะคะแม่แม่มันก็จะเงียบเหงานะคะ ไม่เหมือนช่วงหน้าแล้ง จะมีผู้คนอยู่บ้านเยอะนะคะ ช่วงหน้าฝนเขาก็ไปทำไร่ทำนากันบ้างนะคะ ก็เลยอาจจะเงียบเหงานะคะ วันนี้น้องไผ่เองก็ไม่หมานเลยนะคะแม่แม่ได้คะแนนไม่พอค่ากับข้าวเลยนะคะ วันนี้นะคะ คะแนนไม่ได้แต่ว่าเจ๊อ้วนของเราก็พอได้กินข้าวได้กินกล้วยนะคะ ควานควานของเราก็อยู่ครบนะคะ บรรยากาศนะคะแม่แม่ดู ฟ้ามืดครึ้มเหมือนจะฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ถึงจะไม่หมานยังไงเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะแม่แม่เพราะว่าเราออกมาอย่างนี้ก็เหมือนได้เลี้ยงช้างนะคะได้ผ่อนคลายได้เปลี่ยนอาหารนะคะ ช่วงฤดูฝนเราก็ต้องทำใจนะคะแม่แม่หมานไม่หมานเราก็สู้กันต่อไปนะคะนี่ก็คือบรรยากาศออนทัวร์ในหมู่บ้านนะคะ โอ้เจอคุณน้าผู้ใจดีน้องหมาหลบหลบ <laughs> น้องหมาหลบขมืน อืมนะคะ อืมนะคะ <laughs> นี่นะคะ มีถั่วฝักยาวกับพร้อมพริกเขียวๆนะคะแม่ๆก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณน้ามากๆเลยนะคะคำหมื่นบอกว่าเมตตาคำหมื่นเยอะๆนะคะเพื่อที่จะได้เป็นค่ากับข้าวให้ควานของเรานะคะ ขอบคุณคุณน้ามากๆเลยนะคะ คำหมื่นได้ยินเสียงคุณน้านะคะ ก็เลยจอดนะคะแม่ๆคำหมื่นจอดทำอะไร อืมนะคะ
รอรอรอพี่เขียว
อ๋อรอพี่เขียวควานโต้งบอกว่ารอพี่เขียวได้ยินข่าวว่าพี่เขียวจะมานะคะดูนะคะเจ๊อ้วนของเรานะคะยืนรอเลยนะคะแม่แม่โอ้ ขอบคุณคุณน้าผู้ใจดีมากๆเลยนะคะแม่แม่ที่รักและเมตตา
เก็บ
ท่านบอกว่ามีอาหารเลี้ยงไหมเราบอกว่าเราไม่ได้ขายอาหารเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะเขียว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณน้ามากๆนะคะ
เก็บเก็บถุง
นี่พี่เขียวสองใบ นะคะ
ขอบคุณค่ะหน่อยเขียว
ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณน้าและครอบครัวของท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะขอให้บุญบารมีพญาช้างจงปกปักรักษาครอบครัวของท่านให้รวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปค่ะเจ๊อ้วนของเราได้พริกเขียวแล้วก็เดินต่อแล้วนะคะแม่ๆอืมน้องหมา น้องหมาอยู่ในรั้วนะคะเห่าคำหมื่น คำหมื่นบอกว่าอยู่ข้างในรั้วคำหมื่นไม่กลัวหรอกนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะโอ้คำหมื่นขโมยก้านหมากแล้วนั่น
ขอในเด้อคุณแม่เด้อ
<laughs> ขโมยก่อนค่อยขอนะคะแม่แม่คำหมื่นอยากเคี้ยวหมากนะคะ โอ้ยมีรถไอศครีมข้างหน้าถ้าเป็นบัวตองคงจอดรถไอศครีมแล้วคำหมื่นกินไอศครีมไม่เป็นนะคะแม่แม่ถ้าเป็นน้องบัวตองนี่คงโบกรถไอศครีมนะคะ
รอต้องจ้างปะเนาะ
คุณยายไปไหนหมดเนาะพี่ควานบุญชู
คุณยายมามาพี่ครับคุณจูหาที่จอดแล้วครับ
พี่ควานบุญชูก็หาที่จอดนะคะชะเง้อหาคุณยายคุณยายไปไหนหมดนะ
ผู้เฒ่ากระรอดได้ยายผู้เฒ่ากระรอดได้
<laughs>
มามาจ้างรถกระเบื้องข้าง
พี่ควานบุญชูหาที่จอดนะคะ
วันนี้ของวันนี้เราต้องสร้างสนามทอดต่อชะตาบูชาโชคครับ
<laughs> คุณพรบุญชูบอกคุณยายไม่ออกมาเลย นะคะ
ครับแสนสร้างครับ มาเด้อครับลูกหลานรอดท้องช้างนะครับ
พี่ควานบุญชูยังหาที่จอดไม่ได้แม่ควานอ้อยก็หาที่จอดไม่ได้น้องไผ่ก็หาที่จอดไม่ได้เลยนะคะแม่แม่ มีที่จอดแค่คำหมื่นคนเดียวเลย
มาเด้อครับลูกหลานรอดท้องช้างครับ
คำหมื่นเป็น คำหมื่นเป็นช้างเลี้ยงครอบครัวจริงๆนะคะแม่แม่หาค่ากับข้าวนะคะ คำหมื่นบอกว่ามากับคำหมื่นไม่ต้องกลัว ได้แน่ๆนะคะถึงจะได้น้อยได้มากแค่ไหนแต่ก็ต้องได้นะคะ ตัวใหญ่ไหมอะ
ถอนหญ้าให้ช้าง
ไม่รู้สิ อืม อืม
ก่อนไปเลยถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปเลย โอ้โหตัวใหญ่เลยเนาะ
ตัวใหญ่มากเลยนะคะแม่แม่ดู อย่าเห่าคำหมื่นคำหมื่นกลัวดูนะคะคุณน้าชาวต่างชาติท่านบอกว่าอย่าเห่าอย่าเห่า อย่าเห่าอย่าเห่าคำหมื่นกลัว ตัวใหญ่มากเลยนะคะ <laughs> ท่านบอกว่าดูแลห้ามเห่าคำหมื่นนะคะ <laughs> กอดไปแน่นเลยควันโต้ง
ถ้าปล่อยมาเสร็จเลย
ถ้าปล่อยมานี้คำหมื่นของเรามีวิ่งแน่นะคะแม่แม่
มาไม่เสร็จนะไม่เสร็จ
<laughs> คำหมื่นบอกว่าคำหมื่นสู้ตายเหมือนกันนะคะแม่แม่ถ้าปล่อยมาพี่ควันบุญชูน้องไพนี้ต้องรีบทำงานนะคะต้องมีอาวุธติดไม้ติดมือไปด้วยนะคะ ในตะ อะไรนะ อืม ชีวิตการ on tour ของเราก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่ช่วงเช้าก็ไม่หมานแล้วนะคะนี่ก็คือช่วงเย็นนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะให้กับครอบครัวคำหมื่นสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ